ณเบื้องหน้าพระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา เรชุงผู้เป็นศิษย์เอกก้มกราบด้วยใจเคารพอย่างสุดซึ้ง พลางกล่าวด้วยเสียงสั่นด้วยศรัทธาว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ ด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญเพียรอย่างแน่วแน่ ท่านได้บรรลุถึงธรรมอันยิ่งใหญ่ พ้นแล้วซึ่งบ่วงกรรมทั้งอดีตและอนาคต อยู่เหนือสุขทุกข์ อิสระดุจนกกลางเวหา ข้อนี้หมู่สานุศิษย์ล้วนประจักษ์แจ้ง หากกระนั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่ลึกล้ำและเปี่ยมด้วยนัย ซึ่งเราทั้งหลายใคร่จะสดับด้วยความเคารพ ขอท่านได้โปรดเมตตาแสดงเรื่องราวแห่งชีวิตของท่าน จากวัยเยาว์ที่แปดเปื้อนกรรม จนถึงปัจจุบันที่งดงามด้วยธรรม เพื่อเป็นประทีปแก่เหล่าสัตว์ ผู้หลงทางในวัฏฏะนี้เถิด ครานั้นเหล่าศิษย์ผู้มีศรัทธาทั้งปวง ก็ก้มกราบอย่างพร้อมเพรียง เอ่ยคำวิงวอนด้วยเสียงสะท้อนดุจหนึ่งเดียวกับเรชุง มิลาเรปะจึงแย้มยิ้มด้วยเมตตาและกล่าวว่า เมื่อท่านทั้งหลายใคร่รู้ด้วยใจอันจริงแท้ เราจักไม่ปิดบังเรื่องราวแห่งอดีตอันหม่นเศร้าของเราอีกต่อไป แต่จะเปิดเผยให้ปรากฏณที่นี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่โลก สายเลือดของเราสืบมาจากเผ่าขยัมโป อันเป็นตระกูลเลี้ยงสัตว์แห่งดินแดนทางเหนือ ในอดีตกาลมีโยคีนามว่าโจเส บุตรแห่งนายิงมาปลามะ เป็นบรรพชน ผู้ท่องไปยังสถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วแผ่นดิน ทิ้งร่องรอยแห่งศรัทธาไว้ทุกหนแห่ง บิดาของเราชื่อว่า มิลาปัญญาทวัฒน์มารดาชื่อ โอทาตวชิรา ผู้เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน ในฤดูใบไม้ร่วง แห่งปีมังกรสมุทร ภายใต้แสงแห่งอัฐมดารา ดาวแห่งชัยชนะ ณ วันที่ 25 ของเดือน เราได้ถือกำเนิดขึ้น มารดาของเราจึงส่งสารแจ้งข่าวอันปลื้มปิติแก่สามี ผู้กำลังเดินทางค้าขายอยู่ยังต่างเมือง ในจดหมายนั้นกล่าวไว้ว่า ในฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว ฉันได้ให้กำเนิดบุตรชายหนึ่งคน ขอท่านรีบกลับมา ตั้งนาม และจัดพิธีเฉลิมฉลองแก่เขาเถิด ครั้นบิดาได้รับสารและสดับเรื่องราวจากผู้นำสาร เขาก็ปีติเหลือล้น กล่าวด้วยเสียงยินดีว่า เป็นมหามงคลยิ่งนัก ตระกูลมิลาไม่เคยมีลูกชายเกินกว่าหนึ่ง เราจะเรียกเขาว่าปกสก ผู้ประกาศข่าวดี เพราะการเกิดของเขานำพาความชื่นบานมาแก่เรา เมื่อบิดากลับถึงบ้านจึงได้จัดพิธีตั้งชื่อ พร้อมการเฉลิมฉลองอย่างสมเกียรติ ชื่อประกสกจึงเป็นนามแรกของเรา เราเติบโตท่ามกลางความรัก ความอบอุ่น และการทนุถนอม ชีวิตในวัยเยาว์เปี่ยมด้วยความสุขและไร้ซึ่งความทุกข์ ผู้คนต่างกล่าวว่า นามว่าประกสกนั้นช่างเหมาะกับเด็กผู้นี้นัก เมื่ออายุได้4 ปี มารดาให้กำเนิดบุตรหญิงอีกคนหนึ่ง ชื่อว่ากังยิ หรือที่ใครๆเรียกว่าเปตากังยิ น้องสาวของเรามีผมสีทองอาราม ส่วนของเรานั้นสีเทอคอย ยาวสยายถึงบ่า ราวเทพบุตรน้อยแห่งหิมาลัย เรชุงเอ่ยถามด้วยความสงสัย ปนสะเทือนใจ ข้าแต่ท่านอาจารย์ แม้ท่านเกิดในตระกูลมั่งคั่ง แล้วเหตุใดจึงกล่าวว่าท่านประสบความทุกข์นานับการ หลังจากบิดาสิ้นชีวิต ความเลวร้ายอันใดหนอที่บังเกิดกับท่าน มิลาเรปะพยักหน้ารับ และกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา คราเมื่อเรามีอายุได้7 ขวบ บิดาของเราล้มป่วยด้วยโรคอันร้ายแรง แพทย์ทั้งหลาย ทั้งหมอยาและหมอเวช พากันทำนายว่าไม่มีทางเยียวยาให้หายได้อีก พวกเขาจึงพากันเลิกรักษา บิดารู้ตัวว่ากำลังเข้าใกล้ประตูมรณะ จึงเรียกหมู่ญาติ มิตรสหายทั้งใกล้ไกลมาประชุม เขาเอ่ยถ้อยคำสุดท้ายพร้อมพินัยกรรมในมือ ด้วยข้าพเจ้าใกล้มรณะ และบุตรชายยังเยาว์นัก จึงขอมอบภรรยาและลูกทั้งสอง ไว้ในความดูแลของญาติสนิท โดยเฉพาะลุงและป้า เมื่อเด็กเติบใหญ่และสามารถรับผิดชอบได้ จงให้เขาแต่งงานกับเซเส ผู้ที่มั่นหมายไว้แล้ว และรับช่วงทรัพย์สมบัติทั้งหมดไป ขณะนี้ขอให้ท่านทั้งหลายดูแลครอบครัวของข้าพเจ้า ด้วยความเมตตา อย่าให้พวกเขาต้องลำบากเลย วิญญาณของข้าพเจ้าจะเฝ้าดูอยู่เสมอ เมื่อกล่าวจบ บิดาของเราก็สิ้นลมหายใจในเวลานั้นเอง หลังพิธีฌาปนกิจของบิดาสิ้นสุดลง ญาติพี่น้องบางกลุ่ม ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า โอทาสวชิรา เจ้าควรเป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติเอง จงดำเนินสิ่งที่เห็นว่าเหมาะสมเถิด เพื่อประโยชน์แห่งลูกและบ้าน แต่ลุงกับป้าผู้มีโลภะครอบงำใจ กลับแย้งเสียงแข็งว่า พวกท่านเป็นแค่เพื่อน จะเทียบญาติแท้เช่นเราย่อมไม่ได้ เราเป็นทั้งลุงและป้า ใกล้ชิดกว่าใคร อย่าได้กังวลเลย เราจะไม่ทำสิ่งอันเลวร้ายเป็นแน่แท้ ด้วยวาจาเช่นนี้ พวกเขาฉีกขาดพินัยกรรมแห่งความรัก ลุงยึดเอาทรัพย์สมบัติฝ่ายชาย ป้าแย่งเอาทรัพย์ฝ่ายหญิง ของที่เหลือก็แบ่งครึ่งอย่างไม่ใยดี เจ้าแม่ลูกต้องผลัดกันมารับใช้ในบ้านเรา คือคำประกาศสิทธิ์อันเย็นเยียบที่พวกเราต้องยอมจำนน ฤดูร้อนเวียนมา ทุ่งนาที่เคยสดใสกลายเป็นแดนตรากต่ำ มือของเราถือจอบแทนหนังสือ แสงแดดที่ควรปลุกชีวิตกลับแผดเผาความหวัง ฤดูหนาวย่างกลาย เส้นด้ายจากขนสัตว์เป็นงานหลัก มือที่เคยประคองความฝัน กลับต้องทอผ้าเยี่ยงบ่าว อาหารที่ได้ไม่ต่างจากเศษอาหารของสุนัข เสื้อผ้าเป็นผ้าขี้ริ้วเก่าขาด นำมาปะต่อกันด้วยเชือกปอ ร่างกายซูบซีด ผายผอม แขนขาปวดระบมจากการตรากตำ เราหลับทั้งหิวตังกำและตื่นมาพร้อมหนาวเหน็บ เส้นผมสีทองและเทอร์คอยส์ของเราก็เริ่มซีดเผือด ไร้ประกายดังวันก่อน กลายเป็นรังของเหา ตังกำเปื้อนฝุ่นแห่งความยากจน ผู้คนที่พบเห็นต่างก็สงสารเรา พร้อมกับนินทาลุงป้าอย่างลับๆ เมื่อบิดายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนต่างเอาใจใส่เราด้วยไมตรี ครั้นลุงป้าร่ำรวยขึ้นเหมือนกษัตริย์ หมู่ญาติก็หันไปพินอบพิเทาเขาอย่างไม่มีเหลียวแล เคยมีคนพูดถึงแม่เราว่า สามีร่ำรวย ภรรยาเฉลียวฉลาด ขนแกะบ้านนี้นุ่มนัก ผ้าเนื้อดีเลิศ แต่คำเหล่านั้นก็พลันจางหาย เมื่อพ่อสิ้น แม่กลายเป็นหญิงม่าย ลูกก็กลายเป็นกำพร้า แม้กระนั้น ครอบครัวของเซเสยังมีน้ำใจ พวกเขาเคยปลอบเราว่า อย่าเสียใจ เมื่อทรัพย์จางหาย ความมั่งคั่งก็เหมือนน้ำค้างในทุ่งหญ้า ไม่จีรัง แต่ย่อมหวนคืน บรรพชนของเจ้าก็ไม่ได้ร่ำรวยมาแต่ต้น วันหนึ่งเจ้าจะยิ่งใหญ่ได้อีกแน่ เมื่อเราอายุครบ 15 ปี มีนาผืนหนึ่ง ชื่อว่าพรหมผืนเล็ก เป็นมรดกที่ตายายมอบให้แม่ เป็นสินสอดในวันแต่งงาน ปีนั้นข้าวงอกงามเกินคาด น้าชายเก็บเกี่ยวอย่างเต็มมือ แต่กลับแอบนำข้าวไปขาย แล้วใช้เงินซื้อเนื้อจำนวนมาก ซื้อข้าวบาเลดำมาหมักเป็นเบียร์ เตรียมจัดงานเลี้ยงอย่างใหญ่โต อ้างว่า เป็นงานเลี้ยงเพื่อทวงคืนมรดกของมิลาปัญญาทวัฒน์ แม่ขอยืมพรมมาปูบ้านสี่เสา8ชื่อ เชิญลุงป้าเป็นคนแรก แล้วจึงตามด้วยเพื่อนบ้าน ญาติสนิท และพยานรู้เห็นพินัยกรรม เธอจัดแจงเนื้อทั้งตัวแก่ลุงป้า แจกให้แขกตามสมควร พร้อมเบียร์แก้วใหญ่ให้ทุกคนดื่ม มารดาของเราลุกขึ้น กล่าวถ้อยคำหนักแน่นว่า เมื่อมีบุตรย่อมต้องตั้งชื่อ เมื่อมีเบียร์ก็ย่อมมีถ้อยคำ งานนี้จัดขึ้นเพื่อทวงคืนความยุติธรรม ท่านทั้งหลายคงจำได้ว่า มิลาปัญญาทวัฒน์ผู้ล่วงลับได้กล่าวสิ่งใดไว้ก่อนตาย เขาได้วางพินัยกรรมไว้อย่างชัดเจน น้าชายอ่านพินัยกรรมเสียงดัง มารดากล่าวต่อด้วยดวงตาน้ำตาคลอว่า ลูกชายของฉันและเสร็จเสโตพอแล้ว จึงถึงเวลาที่ควรได้รับทรัพย์สมบัติตามสิทธิ์ ข้าขอร้องให้ลุงและป้าคืนสิ่งที่เป็นของพวกเขาเถิด ลุงกับป้าแม้เคยไม่ถูกกัน กลับสมรู้ร่วมคิดโดยพลัน กล่าวเสียงแข็งว่า แน่ใจหรือว่ามีสมบัติ ถ้ามีอยู่ที่ไหน มิลาปัญญาทวัฒน์เคยยืมบ้าน นา ทอง ม้า แกะ และคืนหมดแล้วก่อนตาย แกมีอะไรสักอย่างไหมล่ะ เนยก้อนหนึ่ง เสื้อผ้าสักชิ้น ไม่มีเลย พินัยกรรมนั่น ใครเขียนกัน ไร้สาระ แล้วลุงก็ลุกขึ้นตะคอก บ้านหลังนี้เป็นของฉัน เด็กกำพร้าจงออกไปซะ เขาตบหน้ามารดา ใช้แส้เคี่ยนน้องสาวและเรา มารดาร้องไห้พลางร่ำว่า สามีของข้า มิลาปัญญาทวัฒน์ ท่านเคยสัญญาว่าจะดูแลเราแม้หลังความตาย บัดนี้ ท่านเห็นหรือยัง เธอล้มลงกับพื้น เราร้องไห้ ช่วยอะไรไม่ได้ น้าชายกลัวจนถอยห่าง แขกในงานได้แต่นิ่งงัน แสดงความเสียใจ แต่ไม่ช่วย ลุงป้ากล่าวปิดท้ายด้วยเสียงเยาะหยันว่า พวกแกมีมากแล้ว จัดงานเลี้ยงเสียใหญ่โต มีเบียร์ มีเนื้อ ใช้เงินเปลืองนัก เราไม่มีวันให้ทรัพย์คืนหรอก เด็กกำพร้าอย่างแกอยากได้ ถ้ามีกำลัง ก็จงมาสู้กันด้วยกำลัง ถ้าไม่มี ก็จงใช้เวทมนต์สู้มาเลย ว่าแล้วก็เดินจากไปอย่างหยาบคาย เพื่อนบ้านผู้เคยหวังดี ก็พากันทยอยล่าถอย เหลือเพียงเงาแห่งความเศร้า